พี่น้องรอบค่ำเราเจออาหารที่หายากที่สุด แลนพี่น้องแลนมันเข้าในโกนนี่พี่น้อง
เจ้ามีเฮือนโกนกันเฮือนเห็น มันวนมาที่นี่ตกมาแล้ว
สบายดีพี่น้องพอๆกับซองบ่าวไซคือเก่า สบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนตอนนี้กำลังบันเทิงอยู่ เจ้าก็อันนั้นที่จานช่องมึงก็คักแล้ว
มันตันลองเคาะมันก็เหมือนโป่งๆที่มัน แน่นตอกๆบอก
แลนพี่น้องแลนมันเข้าในโกน เฮาสิ หาแหย่ลองเบิ่งเถอะมัน ยังอยู่ดอนอยู่เด้อันนี้นะ
โอ้ไม่เงินออนก็ต้อง ไป
ต้นไม้ให้หรือต้นไม้โพธิ์เนี่ย ต้นไม้โพ โพเงินโพทอง
กันงูแต่ยังเห็นวุ้นมันเนาะของคือ มันลายมันไม่ติดมันนะ
ดมมึงด้วย <coughs> กินมันไม่ติดมันเนาะ
ตรงที่เพราะมันหักทุก
โอ้โห เงาลงเลยทีพังเลยแล้ว
พอได้ว่าไอ้สักที่พักข้าจะไปไหม
หอยอังลี
มัน มันดอกแล้วมันต่ำนี่นะบ่
ไปเด้อ
อ่ะ
เออคืออยู่ได้จัน <coughs> คืออยู่คืออยู่ พี่น้อง มันบ่ทันตอนนั้นโอ
พี่น้อง้เอ้ย
ป้า โธ่
ลงมาจ้าลงมา
อาโกบัดข้าสิได้นะ ลงมาคือ เฮาก็เดี๋ยวว่ากี่เหยื่อได อะไรได้
เย็บเธอแรกรู้จะล่ม
อืม
ฮะ มาน้ำจานว่าดินการขนาด้
โอ ขึ้นไปเคาะไม้น้อยเดียวก็แลดลงมา ตัวผู้หรือตัวแม่เฮ้ย
ทำไม
อืม เฮาน่ะคิดว่าไม้คนโหลได้มันแลดมันลงมาน่ะเฮาละจับโทรศัพท์มาก็บ่
เต้นแต่ซ้ำนี่แหละแต่มีฐานมันมันห้องชื่อ
เฮาละจับโทรศัพท์น่ะก็บ่ทันแล้วเนาะโอ้
จะไว้เจ้า
บัดไล่รอบสองบัด เหยียบหางมันบ่เมื่อกี้นี่เนี่ย
จะชุบคนเลย เอามือ
โอ้เฮาก็นึกว่าไม้อันโคโลได้หล่นลงมาน่ะ ขนาดผู้อยู่ใกล้ๆยังบอกว่าปีเลอร์
แอวมันก็มีอยู่บ่
โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ
อยู่อยู่แล้ว นี่น่ามันครบอ่ะ
ผูแอวมันนี่ไว้นี่
ถือว่า
กูฉันแหละ
ผูแอวนี่
ถือว่าบ่บ่ใหญ่บ่น้อยเนาะพอดีปานกลางนะ
เป็นแยกยอ
นี่คิดชบมันไว้
โอ้
โยกกลับ
โยมปานกลางเลย
มัดเกลียวมาซื้อพี่น้ำ
อืมมาอันอลีมานี่น่ะ ได้ทั้งเฮ็ดได้ทั้งปี
อยากไว้ชิก่อนได้ตัวนี้
เอกจระเข้
โอ้ย เฮาคิดอุกไว้โอ้ยบ่ได้ดอกเนี่ยได้กะ
ม่วงตัวนี้เลยนี่
มันแล้วบัดง่ายไม่แป๊บเดียวบัด รวมแย่ไปแล้วถึงห้างเพิ่นบ่แล้วเพิ่นเจ็บ
ตกใจ
ตื่นมองไปกลุกกลึบเลย
ตกใจให้โน่
อืม ขับไปเอ็ดทางถึงมันมันก็สิคืน หนึ่งในแง่ทางลุมมันก็ม้วนขึ้นนะ
โอ้ย นี่ต้องใส่ไฟอูด อุ้ยเจ้าเอ้ยโอ้จานลีนการเด้อมันก็พอขึ้นต้นไม้ดูอยู่แบบนี้ ลงไปก็ถือบาทเดียวสองบาท
ตายเพิ่น
อื
มีอันนั้นดอก
ม
เนี่ย
เวลาเจอผู้คนพุ่น
แต่ว่าอันนี้นะมันเอตตี้อะไรเนี่ย
เออมันเอตตี้
นะ
เอ้ยเวลาเจอในห้อย
เอ้ยเอ็ดโอ้ยไปไปไป
ไป
เลิกโทรศัพท์มัน
ไปไปไปพี่น้องไป
เมื่อว่ะ
เออตี
โอ้กลับกลับพี่น้องกลับบ้านนี่มาเอาแม่ทางเห็ดเขานะ นี่นะกระตาเห็ดทางผู้ อืม คัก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 
ลงล่างก็
เออ คัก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 
เห็นเห็น เห็นเห็น
แปลงร่างก่อนพี่น้อง
เห็นเยี่ยมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาอีกวันหนึ่ง
โอ้มันก็เป็นเมนูอาหารเกิด
อืม
มา
แล้วแบบนี้
ไปมา
ไปบ้านนี้ ไปเดินทางพี่น้องเดินทาง
เอา
เดินทางพี่น้องเดินทาง เดินทาง
เยี่ยม
กลับแล้วบ้านนี้พี่น้องเอ้ย
เห็น
ได้ของแซ่บแล้ว ตัวบักใหญ่หนึ่ง
คือเคด้วยบ่
เออจับยินแล้วคนแบบนี้นะ เฮาน่ะจนตก เฮาน่ะตกใจได้มันลงมานะ
ก็ได้โอชิเล่นใช่กันเล่นนี้อ๋อเจอ
ทีแรกนะคือเราไม่ได้ น้อยนาโน่
ที่มาจากสู้
ขนาดหมอหนูนพวน หมอหนูนพวนอยู่
ดูดพวกแง่นะท่านมันก็จะตก
หนูนพวนอยู่กับพี่เลิกเพราะว่าดิ้นดงโหลดเอาพักก่อนพี่น้องเอาพักก่อน
ไม่ ตัวนี้เราไม่เลี้ยวเบิ้งเลย
นี่ก็มีเหลียวเบิ่ง ตกปลีลงมาว่ะ
กูเลยเลี้ยวบ่พี่เลี้ยว
บ่คิดว่าในเรื่องก็มันมีเวตาเลยนะ
เขาว่าขี้ใหม่อันเก่า
คิดว่าในใดมันก็บ่เป็นตาได้เลยนะพี่น้องเฮาก็เลย
อืม
โอ้ยว่า โอ้มันบ่ได้ง่ายเด้มันหมุนเขาแหละมันอยู่
ตกปีมาเถอะมุ่นเฮาเลยเลย
ย่างไปนะจนจะเจ็บได้ตอนนั้นก็ย่างไปพี่เบ้นี่ก็
อันนี้ก็คือผักกะพู
เกิดเพลงนี้เลยบอก หนูมาแล่นแล่นแล่นอยู่นะ
อืม ทั้งแลนทั้งไล่บ่
หนุนบูอันเสือเฮ้ยเออเออไปกับพี่ทันนั่น
แต่ว่าอย่าสะล่าใจพาไปป้าเสือมันได้เฮ้ย
อ๋อไปไป เดี๋ยวคนหูนี่ เดี๋ยวไล่ครับเลย
เก็บผักกะพูก่อน ผักอีเลิศ
นั่งเรือ
ทางนั่งเรื่องบ่
การไปเอาอยู่ดอนตะโนดที่อยู่ลง
อื
เขาก็เลยกินนั่นเลยบอก
ม
อืม
ผักนั่งเลือดพี่น้อง
มันฮัก
ใส่ออมแลน
มาไก่เลยมันก็
มาเป็นคนถือก่อน
เย็บถือห้างหัว เย็บล่ม
ไล่มาแต่เสื้อนะไก่เติบบ่
หัว
ไก่แล้วมันแล่นวนให้สิ้นใจ
เออ
ที่กูจะแลนไปพุ่นแลนเกี่ยวไปหักลงมาในนี่มันเกี่ยว
เออ หนูเราอยู่ทางเรื่องโลกเสียงกอกกวักมาทางเลย
กลับไปกลับมาบ่
มาไปเห็นหนูอ้อแจแจว เขาไปซ่องเสียโผล่โผล่โผล่มันอยู่นี่
อยู่จ้อยบ่
สุดแล้วมันแรงมาทั้งนี้ ต้องได้โกนมันจังพี่เลย มาได้มาที่แต่โกนไม่เห็นเด้อ
มา ไม่พวกมาหาเห็ดนี่บ่
พอแล้ว
เกี่ยวได้ได้เชือกนะนะ
เกี่ยวจะบ่
เออเกี่ยวใช้มือไว้เยอะได้สละใจมาก
สกีสปีดมาเลยนะ
คักก็ครับกลับกลับกลับพี่น้องกลับ <coughs> เมื่อบ้านมือเฮือนแล้วบ้านนี่
มองม่วงทุกอย่างนะ
<coughs> หมกม่วงอ๋อหมกม่วงสุกอันเซอร์นะ หวานปากไอ้เพิ่งอีกแล้ววันนี้นะ แซ่บ ออมคมคม อันนี้เป็นกระต๊อบ ลบ ลบแดดลดพล มาทางไห่ทางสวน
หอมกล้าไงพี่น้อง
โอ้ยนี่แหละคือการจราจร
ทำนี่แล้วตาคือเอามาให้เฮือตาวันอาตอนละ
เดินเท้าทางป่า ทนแล้วจังร้อย
เพียงให้ตอนละหกร้อย
เออ ไปแหวะหายนะสิ อ่า คัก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 
ไม่ยอมปากหอมตับอะไร
เบ็ดเอาไหม
ขอแล้วอันหนึ่ง
ฝนที่ตกอะไรเลยพี่น้อง ฝนจะตกแล้ว
ได้สดครับวันนี้แล้ว
กลับแล้วพี่น้อง
มาเลยไปได้ยาที่
หิวแล้วบาดนี้เนาะ หิวแล้ว
ยาแล้วบัด
เออ
น้องบอลิ
เฮามาจากโมงว่าเฮามาสองโมงบ่ นี่เนาะสองโมงเนาะ เฮามานะ น้ำเปลี่ยนสีแล้ว น้ำก็เริ่มแดงแล้ว อะไรพี่น้องบ่าวไซก็จะได้ปิดคลิปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ม่วนกะลีมื้อนี้ได้ อาหาร หลายอย่างคนแล้ว จังได๋ก็ ฝาก เอฟ ซี สุขุทุกคนเนาะฝากช่วยเชียร์ช่วยดันฝากกำลังใจบ่าวไซในพี่น้องเพื่อที่จะได้ทำคลิป อ้อก็เมื่อยได้พอไปนำเอาละพี่น้องเนาะเว้าหลายใหญ่ห่าง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี